พี่น้องป้องไปเจ้าค่ะ มาร้านซูชิบุฟเฟ่ซูชิ อยู่แถวบ้าน เมื่อวานนี่ข่อยเฮ็ดคลิปไปนั่งเรือแล้วข่อยลบถิ่มเบิด มานำกันสองคน ที่เป็นเป็นบุฟเฟ่ค่ะ หัวละสิบหกยูโร สั่งเอาได้ค่ะ แล้วก็กดเอา เขาอยากได้อีหยังเขาก็สั่งเอา อืม บ่ กินได้เบิดได้ค่ะ อืม ได้ทุกอย่างนะคะ รวมอยู่ในสิบหกยูโรนะคะ สิบหกยูโร จากบาทวะ ประมาณสี่ห้าร้อยบาท เมนู ใครเอาเบอร์นี่ซาซิมิสองที่ ขนมหวาน แต่ว่าขนมหวานจ่าย extra
Can you hear me?
จะตามราคา
Okay.
เจ็ดยูโรหกยูโรห้ายูโร
Yes, I can hear you loud and clear. Now we are in five hundred fourteen. Of man to not answer a phone and then
หืม โอเค
about somebody else's uh, children.
แซ่บเด้ค่ะ
If he stopped and not stop, it was your behavior for the you sent an invoice. Nobody got
ตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องคะ
did something that was not okay, especially with that invoice.
อร่อย ไหมคะ อ่า hast du bestellen
No, it's not an opinion.
เที่ยงแอดแลด เดี๋ยวสั่งมาใหม่ค่ะ เบิดแอดแอดคนเต็มร้านแล้วพี่น้องคะแป๊บเดียวเต็มหมดเลย สลัดค่ะ เป็นสลัด ใส่ผักดองแซ่บๆ นี่แหละค่ะร้าน ชื่อว่ามิลาเบล อยู่ใกล้ๆติดกับทะเลนะคะอยู่ใกล้ๆพวกข่อยย่างมาเอาค่ะ ย่างจากบ้านมาก็ประมาณ เกือบโลค่ะ ย่างไปแล้วก็ย่างกลับ เดินไปเดินกลับ Wollen wir hier laufen? Hier zurück. Besser oder? บ่ บอกแฟนมากินแล้วย่างกลับคืน เดินกลับค่ะ เดินกลับริมน้ำกลับค่ะ บุฟเฟ่ร้านหลายหลายร้านเนี่ยค่ะมีแต่ร้านแซ่บๆมีแต่ร้านดีๆร้านสะอาด ราคาถูกนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ประมาณ คิดเป็นเงินไทย สองคนผัวเมียจ่ายไปทั้งเครื่องดื่มทั้งอีหยัง ฮอดบ่ฮอดเท่าใดพันพันหกพันเจ็ด เป็นเงินไทยก็ประมาณพันพันเจ็ดนี่แหละค่ะ พันเจ็ดร้อยบาทเนี่ย แต่ของเขาเจ้าสดเด้อค่ะ ถือว่าถูกมากนะคะ มองฉันทำไมครับพ่อใหญ่ ฉันก็เป็นคนแก่คนหนึ่ง แต่ว่าฉันไม่ใช่ป้าแก่ๆนะคะฉันเป็น ป้าคนหนึ่งที่ยังไม่แก่ แถวนี้มีตลาดอาหารด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้วันธรรมดาคนบ่หลายค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนหลายคัก พี่น้องอันข่อยไปท่าเรือข่อยนั่งเรือไปอัน ฟังที่ซิมิวเนอะไปกับหมู่ ข่อยอัดวิดีโอไว้เลยอยู่เครื่องเดียวข่อยลบที่รูปถิ่มเมิด ไปลงลบไหมค่ะเผลอมือลบ กู้ขึ้นกับบ่ได้ เครียดเลยเจ้าของแฮง บัว อิสกะปุดวาง เสียงรถ สปอร์ตคือรถห้างนี่แหละ ลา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  ไปใส่ก็มีแต่คนเยอรมัน โดยเชื่อโดยเชื่อ นี่แหละพี่น้องค่ะพวกคอยขึ้นเรือนี่แหละเมื่อวานนี่ เพราะมันเมื่อวานไม่เมื่อก่อน ขึ้นเรือนี่เราไปเที่ยวฝั่งนั้น เป็นรอบรูปทิมเบิดแอดแลด เงือดสมอง This boat อย่าฟาน
Ja.
Yeah. เรือเรือลำนี้ล่ะค่ะพวกข่อยนั่งไป It's still good. จุคนได้หลายดี Warte mal. ที่เราพวกข่อยขึ้นไปนั่งเรือ Aber nur zehn Minuten bis Sirmione สิบนาทีฮอดฝั่งนั่น แต่ว่าถ้าซื้อตั๋วมือก็ไปได้ซุหม่อง มื้อหลังข่อยสิซื้อตั๋วมื้อผู้เดียวข่อย อิ่มหลาย ดีก็ว่ากลับไปนอนย่างไปพร้อม ก็ได้อาหารได้ย่อยค่ะ หม่องนี้ที่พวกข่อยมากินอาหารเช้าซุมื้อพวกเดียนจะมากินอาหารเช้าเกือบทุกวันนะฮะ ตรงนี้ Vermisst du dein Kaffeeladen?
Nee.
นี่ ถามแฟนว่าเจ้าคิดฮอดร้านกาแฟเจ้าบ่บ่ซั่นนะ เฒ่าหา เฒ่าหาผีปอบตอบบ่มีเยื่อใย คิดฮอดเขาเนี่ยก็ได้ดอก สัง พวกข่อย ตอบแบบไม่มีเยื่อใยคิดถึงเขามั่งก็ได้นะยะหล่อน ร้านกาแฟร้านอาหารพี่น้องเอ้ยบ่อึดบ่อยาก มีแต่หม่องแซ่บๆหม่องดีๆนี่เขาเจ้าจัดเวทีอีหยังกันยังวะ Ich glaube irgendwie die mag hier für Party, guck mal hier.
Ja, kann sein, ja. Bestimmt am Wochenende.
แสดงว่าเสาร์อาทิตย์นี่มีคอนเสิร์ตอีหยังมีอัน สองหม่องแล้ว มีจัดเวทีใหญ่ๆ พระเจ้าเตรียมเนื้อที่ไว้ โอ้พวกหมาย sexy lady หาสิ
Ja, ja. Sieht aus wie Olga.
ฮะ
Sieht aus wie Olga.
<laughs> เมื่อวานนี้ข่อยมานั่งอยู่นี่วันนี้ดื่มกาแฟ
Non so ancora quello.
บรรยากาศดีดี อากาศบ่ค่อยร้อนปานใด อากาศยี่สิบหกองศา ลมแห้งๆมื้อใดลมแห้งๆน่ะกั้งมันขึ้นเด้อค่ะ กั้งมีแต่ตัวใหญ่ๆข่อยบ่กล้าเอาข่อยย้าน ย้านคนโลกสวยว่า ทำลายธรรมชาติ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถ่ายอยู่อันหน้าโรงแรมค่ะเจ้าพี่น้อง <laughs> สองคนพี่น้อง <laughs> วัยรุ่นสองคนพี่น้อง
นั่งขอ
วัยรุ่นซะด้วยนะ วัยรุ่นสองคนพี่น้อง ใส่เบิ้งแล้วนั่งท่านั่ง วัยรุ่นสองคนพี่น้องมานั่งถ่ายอยู่หน้าโรงแรม
เอาดอกไม้
ข้าเจ้าก็สิใบเข้าไปดอก
ดู ดูน้ำเขา
ไปเอา
พี่ไปเก็บน้ำให้ได้ไม่เก็บ
ไป แต่แต่เราจะลงไปดูไหมเขาคงไม่ให้เราเข้าเนาะ
ไม่เอาแล้วไม่ต้องเข้า
<laughs> เพราะว่าเขาบ่ได้พักโรงแรมเขาเจ้าก็สิบ่ให้เข้านะ
สวยงาม
สวยเนาะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ เราไว้ก่อนเดี๋ยวถูกหวยก่อนนะ ถ้าซื้อ โอ้ยข้างบนสีสีแดง
ซื้ออะไรซื้อโรงแรมอ่ะนะ
ซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ
ก็ถูกหวยก่อนดิพี่
นึกว่าจะนึกว่าจะมาซื้อโรงแรม
เอาแค่เช่าเป็นรายเดือนก็รายคืนก็พอแล้ว
ไปเช่ามันทำไมอ่ะ ไม่เช่าให้โง่นะคะ
ไม่พี่ซื้อไปเดี๋ยวมาเสียภาษีแพงไม่เอาอ่ะ
<laughs>
เช่าจ่ายเป็นคืนเดียวจบ
อืม
เก็บเงินไว้ไปกินหมูกระทะ
<laughs> กินส้มตำ
เออ แหมไปเสียมาซื้อให้มันเสียภาษีไอ้ชาติบ้าบอคอแตก จริงๆนะพวกซื้อ
ไอ้
ไม่ใช่
เขาเสียบไว้ตอนเล็ก
อ่ะตอนเล็กๆอ่ะโอเค
ๆยิง
นี่มันตลกมากเลยเห็นไหมน่ะ
เออ เถียงกัน
หนูไม่ได้ทะลึ่งนะแต่หนูว่ามันตลกอยู่อ่ะ
เออมันก็ตะลึกอยู่ ไม่ถ้าเธอไม่พูดฉันก็ไม่คิดไง
หนูเห็นขำตั้งแต่ขาเดินเข้าไปแล้ว
<laughs> เออ เป็นรุ่นสองคนค่ะ
รุ่นไหนก็ไม่รู้นะ
รุ่นไหนก็ไม่รู้แล้วแต่ แล้วแต่จะคิด
อือ
อืม
ดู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 ความดำพี่
โอ้ยขาเธออย่างเนียนเลยนั่นน่ะ
อย่างดำค่ะไอเนียนะเพราะมันดำไงพี่
เนียน เอาก็ดีแล้วไง
เออ
อุ้ยอันนี้เขาสวยนะเข้าไปข้างในอ่ะ
ก็นี่ไงไอแตมโม่นั่นแหละ
อืมอ๋อที่เดียวกันใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่
เออโรงแรมที่เดียวกันแต่ประตูเข้าฝั่งนู้น
เออ
แตรมโม แตรมแตรม เอ๊เยอะ
ร้านนี้พี่เคยมาถ่ายอยู่
ดูข้างบนก็เป็นปลูกดอกไม้สวยแล้วดูดิ
อืม
เดี๋ยวถ่ายที่มันติดไว้ที่มันสวย
เนี่ยตอนที่เวลาลูกไอเนี่ยมันสุกอะนะ
กากิ
อ่า เหลืองอลาม บ้านเราก็เรียกลูกพลับใช่ไหม
ลูกพลับ
อืมลูกพลับ
เนี่ยดูสิของหนูมันสว่าง
อืม เห็นไหมภาพพี่
อืมชัดเจ๋วเลย อืม อืม อ๋อโอเค
ถ้าเธอกินกาแฟตอนนี้เธอจะหลับไหมเนี่ย
โอ้ยหนูกินทั้งวันนะพี่
เธอกินมาแล้วไม่ใช่เอ้าเหรอ
หนูกินทั้งวัน
ป่านนั้นก็ยังหลับไม่เหลือ
ไม่เอา
ดีแท้ล่ะ
ได้หนูก็กินก็ ไม่ต้องห่วง
แต่พี่ไม่หลับนะ
พยายามดูว่ามันจะเป็นสีสันตรงไหนว่ามันแก้ไขได้ตรงไหนวะนี้
อุ้ยหนูดูบ้านหลังนี้สิน่ารักจังเหมือนเถียงนาเลย น่ารักเนาะ เหมือนเรือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเรือน
รถก็ผ่านกันจังเรา
เนาะ อืมดอกไม้สวยมาก
ก็ไม่เข้าใจว่าวอทั้งหมด
สว่างใช่ไหมมันไม่ดีเหรอมันสว่าง
ก็ดูดิมันสว่างข้างหลังเห็นไหมแสงข้างหลัง
อืมอ๋อมัน
มันไม่
หนูหนูลองลองกดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
กดนี่กดตรงนี้นี่เห็นไหม
อือฮึเหมือนกัน
เหรอ
ดูดิ มันเป็นที่กล้องเห็นไหมมืดเลย
อ๋อ
มัน
ดอกไม้สวยหืมไป จ้ะ
อืมโอ้โหไม่เห็นอะไรเลยมืดตึ๊บ
เห็นไหม ไปเล่นน้ำหอมกันไหมเรา
อ๋อ ไม่เอาเราเดี๋ยวเมา
เมาเมาน้ำหอมอีก
เดี๋ยวเมาแล้วของ อืมกลิ่นหอมจ้ะ
น่ารักเนาะ อืมกลิ่นก็หอมไอ้ที่ตลาดนัดอ่ะมันมีมาขายขวดละสองยูโรสามยูโรไหม
ไม่หอมพี่
เอ้าแต่พี่ไปฉีดดูมันหอมอยู่ด้วยล่ะ
ใช่แต่หนูซื้อกลับบ้านไปแล้วไม่หอมเลย
เอาติล่ะ เอาเหรอ
อืม
โอ้ยมุมนี้ก็สวย สวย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 น้องเกิดมาสวยเพราะกินปลาแดก เออ เช้าจำเย็นจำจนแหลก จำไปจำมาจนแตก จำจนแหลกเพราะปลาแดกถ้วยเดียว บ่ คนอยู่นี่เขาออกมาดื่มมากินกัน โอ้ยใส่ชีวิตกันมีความสุข ข่อยก็ใส่ชีวิตคือนักท่องเที่ยวเลยค่ะพี่น้องค่ะข่อยอยู่อิตาลี ไปเที่ยวซูมือ ถ่ายไหมหนู เออมุมมา